สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับนะคะสู่งาน Handmade by One I Will นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ การไลฟ์คลิปนี้นะคะ พี่แหม่มก็ไปได้ชิ้นงานนะคะ ชิ้นอุปกรณ์นะคะ ที่จะมาทำงานฝีมือชิ้นใหม่กันค่ะ เดี๋ยวเก็บก่อนนะคะ อันนี้กรรไกรนะคะ ที่ใช้อยู่เข็มถักนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นฐานกระเป๋านะคะ ที่เขาทำสำเร็จมาแล้ว อันนี้จะเป็นทรงกลมนะคะ ด้านล่างค่ะเป็นทรงกลมนะคะ จะมีหมุดสี่ด้าน ส่วนอันนี้เป็นด้านในนะคะ ก็มีหลายรูปแบบนะคะ วงกลม วงรี สี่เหลี่ยมนะคะ สำหรับอันนี้นะคะ พี่แหม่มก็เลือกวงกลมมานะคะ เพื่อที่จะเริ่มงานชิ้นใหม่ สวัสดีค่ะ พี่วัชโน <laughs> นะคะ นี่ค่ะ มาลุ้นงานชิ้นใหม่กันนะคะ จากฐานกระเป๋านะคะ ที่เป็นสำเร็จแบบนี้นะคะ เป็นหนังเทียมนะคะ แต่ เขาเจาะรูมาเรียบร้อยนะคะ รอบๆแบบนี้ ส่วนจะมาใช้กับอันไหนก็นี่ค่ะ ไหมพรมนะคะ อันนี้จะเป็นไหมพรมสีพื้นเส้นใหญ่นะคะ แล้วก็ จะเป็นสีเหลือบอีกค่ะ ยังหลงเสน่ห์สีเหลือบอยู่นะคะ ไหมพรมสีเหลือบ จะเอามาใช้ รวมกันนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่แหละค่ะ กระเป๋าทรงกลมใบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมโนนะคะ ดูไลฟ์คลิปนะคะ ต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าชิ้นงานนี้จะสำเร็จนะคะ ไม่ยากนะคะ ไม่ยาก เด็กๆทำได้นะคะ ฝึกทำได้ อันนี้พี่แหม่มก็ซื้อมานะคะ จากร้านงานฝีมือก็หนึ่งร้อยบาทค่ะ ชิ้นนี้นะคะ สำหรับต่างจังหวัดนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าแพงไหมนะคะ หรือที่อื่นขายกันเท่าไหร่ก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็ไปเจอมาแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยอยากทำ นะคะ ก็จะลองเป็นกระเป๋าถือไหมพรมนะคะ ยังไม่มีแบบนะคะ เพราะว่างานแฮนเมดเราจะ มโนขึ้นมาเองนะคะ เดี๋ยวพี่แหม่มก็จะขึ้นฐานด้วยไหมนี่แหละค่ะ ไหมสี สีพื้นแบบนี้ค่ะนะคะ จะใช้ขึ้นฐานก็ขึ้นฐานก็อันนี้เป็นด้านล่างใช่ไหมคะ อ่า เราก็ต้องถักรอบๆนี้แหละค่ะขึ้นนะคะ เป็นทรงกลมนะคะ ขึ้นฐานด้วยไหมสีพื้น เวลาเราจะดึงไหมพรมออกนะคะ เมื่อก่อนตอนสมัยเด็กๆเนี่ย พี่แหม่มไม่รู้หรอก พี่แหม่มก็ถอดปลอกอันนี้ออกนะคะ แล้วก็ดึงตรงนี้นะคะ แต่จริงๆนะคะ มันจะทำให้งานยุ่งยากขึ้นนะคะ วิธีการที่จะดึงไหมพรมออกมานะคะ ให้ดึงด้านในนะคะ เพราะเขาจะม้วนออกมานี่แหละค่ะ เราก็ค่อยๆเปิดแง้มๆดูนะคะ แล้วก็หยิบออกมานะคะ บอกได้เลยว่าหยิบมั่วๆนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆดึงออกมา เดี๋ยวเขาก็จะมีกระจุกเล็กๆออกมานะคะ นะคะ นี่ อุ๊ย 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 ใหญ่ไปหน่อยไหม <laughs> นี่ค่ะ ก็จะออกมานะคะ เราก็หาด้านในนะคะ ส่วนที่เป็นตรงกลางนี่แหละค่ะ นี่ออกมาแล้วนะคะ เราก็จะเห็นปลายของไหมพรมนะคะ นี่โผล่ออกมาแล้ว เราก็เริ่มถักได้นะคะ เอาปลายด้านในออกมาแบบนี้นะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะคะ เพราะว่าติดภารกิจนะคะ ทางภาคใต้ก็วันนี้ก็นี่แหละค่ะ มีแสงแดดนะคะ เมื่อวานฝนก็ยังตกกันอยู่นะคะ ที่อื่นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เพื่อนๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อันนี้ก็เก็บไว้นะคะ ไว้ถัก เราก็ม้วนเก็บไว้ก่อน อ่า นี่ค่ะ เวลาเริ่มงานนะคะ ใช้ด้านนี้ ถักหน้ากล้องนะคะ แล้วก็เข็มถักนะคะ พี่แหม่มก็จะใช้ ห้าทับศูนย์นะคะ อันนี้ เพราะว่าถ้าฝังด้านเจ็ดเนี่ยมันจะใหญ่ไปนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ เวลาเราเริ่มนะคะ เราก็เริ่มนี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะ มาดามเจน คิดถึงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าเราใช้เข็ม เข็มถักจะมีสองด้านแบบนี้นะคะ ห้าทับศูนย์ แล้วก็มี เจ็ดทับศูนย์นะคะ เจ็ดทับศูนย์ มันจะใหญ่เกินไปนี่แหละค่ะ ใส่ได้นะคะ แต่เดี๋ยวพอเวลาเรามีไหมเนี่ย มันจะดึงไม่ค่อยออก เพราะฉะนั้นเราใช้ ห้าทับศูนย์นะคะ วิธีการขึ้นชิ้นงานนะคะ ก็นี่คือด้านล่างนะคะ จะเห็นก้นกระเป๋านะคะ เราก็จะด้านล่างนะคะ เนี่ยใส่เข็มลงไปเลยค่ะ หาตรงมุมนะคะ ตรงมุมใส่เข็มลงไป ดึงไหมออกมานะคะ เข็มนี้ทำหน้าที่แค่ดึงไหมอย่างเดียวนะคะ <laughs> นะคะ ดึงไหมออกมา นี่ค่ะ อ่า แล้วเราก็ถักนะคะ ถักโซ่วนไปก่อนแบบนี้ค่ะ ถักเพื่อให้ไหมนะคะ เชื่อมต่อกับ อ่า ตัวกระเป๋าก่อนนะคะ ถักสองช่องละสองครั้งนะคะ ช่องละสองครั้ง อ่า ช่องละสองครั้งหรือสามครั้งก็ได้นะคะ นี่แหละค่ะ ถัก X นะคะ นี่ พี่แหม่มจะใช้ช่องละสองครั้งนะคะ ถักง่ายๆนะคะ ลายง่ายๆ แต่เทคนิคอีกนิดนึงนะคะ ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะ เก็บปลายไหมนี้ด้วย หมายถึงว่าเวลาเราแทงลงไปในช่องอย่างนี้นะคะ เราเอาปลายไหมเนี่ยแนบกับชิ้นงานของเรานะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็พันออกมานะคะ นี่ช่องละสองครั้งแบบนี้ละค่ะ นี่นะคะ น้องๆเด็กๆเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ฝึกทำกันได้ สวัสดีค่ะน้องโบ ขอบคุณมากค่ะ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ คิดถึงนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ สำหรับกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะ ขณะไลฟ์คลิปนะคะ ใช่ค่ะ เช้านี้มีแดดนะคะ นี่นะคะ ช่องละสองนะคะ สอง อย่าลืมนะคะ อ่า ปลายไหมด้านหลังนะคะ เดี๋ยวพี่แหม่มจะกลับให้ดูนะคะว่า จะต้องอยู่ด้านในแบบนี้ อยู่ในชิ้นงานนะคะ ดีใจมากค่ะนะคะ ภาคใต้มีแดดแล้วนะคะ นี่นะคะ ช่องละสองนะคะ สองครั้ง ชิ้นงานเก๋ๆนะคะ จากฝีมือของเรานะคะ ค่อยๆทำนะคะ สำหรับใครที่ไม่ค่อยมีสมาธินะดีมากเลย <laughs> นะคะ สร้างสมาธินะคะ <laughs> หรือว่าใครบอกทำแล้วสมาธิกระเจิงนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ให้รอบๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีชิ้นตรงนี้นะคะ รอบๆนะคะ ถักไปเรื่อยๆ นี่นะคะ จะเป็นกระเป๋าทรงกลมนะคะ อันนี้พี่แหม่มจินตนาการไว้แล้วนะคะ อ่า จินตนาการไว้แล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาทำด้วยกันนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ที่เราเก็บไหมนะคะ นี่เห็นไหมคะ ตรงนี้เราตัดทิ้งได้เลย ปลายไหมจะถูกเก็บเรียบร้อยไปอยู่ด้านใน คือแนบกับชิ้นงานไปเลยนะคะ แนบกับชิ้นงาน อ่ะ เดี๋ยวถักรอบๆแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เราก็จะมาชมนะคะ ว่าชิ้นงานชิ้นนี้จะเดินทางไปอย่างไร หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่เห็นอุปกรณ์นะคะ เห็นชิ้นงานแล้วนะคะ แล้วก็เกิดไอเดียนะคะ ก็สามารถถักไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ ร่วมกันนะคะ คิดนะคะ ทำไปพร้อมๆกันนะคะ กับชิ้นงานของเรานะคะ นะคะ ฝาก ฝากกดนะคะ ติดตามนะคะ กดไลค์และอย่าลืมนะคะ กดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์นะคะ ต่อไปนะคะ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ อ่า บิ๊กโบนะคะ อ่า ช่องวัชโนนะคะ มาดามเจนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พี่แหม่มในการไลฟ์คลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วไว้เจอกันงาน Handmade by One I Will นะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ